อืม
เข้าล่าง
บ่บ่มีผิดบ่มีผิดจักเที่ย
โอ
อืม
้
บ่มีผิดจักเที่ยหลักหน่วย เขาให้หลักหน่วยมา
เป็นเป็นเลขลับ
เป็นเลขลับครับ
เข้ากี่งวดนะพ่อ
มันเจ็ดเจ็ดงวดนั่นออกออกเลขล่างสามสามงวดออกเลขบน มันจะเจ็ดแปด
นะ
อืม
เก้าสิบสิบงวด
ปาดสีหวดพี่น้อง
สิบงวด
เลขลับเพิ่นให้หลายโตบ่บัดนี้
ตัวเดียว
โตเดียว
ตัวเดียวโคโลคันผู้ใดเก่งมีความสามารถคือเอาไปติดเอาเลย
อืม เอามาอยากได้แต่พ่อบัดนี้
วันที่เท่าไหร่พ่อ
หึ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่เท่าไหร่ค่ะ
อย่างนั้นก็สิเป็นมืออื่นบ่มืออื่นก็มือฮื้อ
ที่เขาจะส่งมาใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อีกสองวัน
โอ้มารอไว้นะครับผม พิมพ์รอไว้นะฮะพิมพ์รอไว้นะครับผม
ค่ะอีกสองวัน
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่สิสิทาอยู่สองเจ้าเท่านั้น จากกรุงเทพ
อืม
โอ
จากกรุง้เทพ
ครับผมอ่าเลขลับครับ
เข้ามาแล้วสิบงวด
สิบงวด เข้าบนสามงวด เข้าล่างเจ็ดงวด
โอ้โห